กำลังลงแล้วนะคะ เบนปลายออกไปได้เลย ปลายออกเลย เอาเบนปลายออก ปลายออก ปลายออก ค่อยๆ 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 ใครมาดูปากหลุมหน่อยเร็ว ต้องอีกหน่อยนะ อีกหน่อย อีกหน่อย ลงอีกหน่อย เอาลง ลง ลง ปล่อย ปล่อย ค่อยๆ ปล่อยลงมา ปล่อยอันนี้ไปช่วยหนูนได้แล้วมั้ง เออ ค่อยๆ หย่อนมา ได้แล้ว ได้แล้ว ค่อยๆ หย่อน โอเค จับอันนี้ไปช่วยหนูนเลย